ซื้อเลขนี่ซื้อเลขอะไร
เด็กเด็กตัวนี้แหละที่บอกกี้เนี่ย
เก้าเก้าแปด
ครับขอลูกหลานรวยๆครับ
ขอให้ลูกหลานรวยรวยสายบุญSURINTVรวยรวยใจถึงใจ
รวยๆครับ ครับ ใจถึงใจครับ
ใจถึงใจ
นี่ <laughs>
โอเค
น่ารัก
อ่ะดูเอกสาร ยายอยากได้อะไรเอาบอกโจ้มาเอาอยากได้อะไรเอาโออยากได้อะไรเดี๋ยวให้หมดเลย อันไหนที่สายบุญSURINTVอยากช่วยอยากให้ วันนี้มาเติมกำลังใจให้ยายนะยายนะยาย วันนี้ยายร้องไห้ด้วยความ
ดีใจ
ดีใจยายร้องไห้ด้วยความตาตื้นใจนี่แหละบุญที่มัน ที่มันสัมผัสได้เนาะ มันเป็นพลังงานที่ยิ่งใหญ่มันคือพลังความดี
เป็นยังไงอะยายเป็นยังไงคะวันนี้
อืมยายตื้นตันใจนะ
มันเป็นยังไงคะ
มันเป็นยังไงยาย
ดีใจ
อืม
อืม
ยายไม่เคยที่ไม่มีใครถ้าผ่านมาจะเอา walker มาให้นะยาย
หักเนี่ยนะคะ
มันหักไง
อ๋ออ๋อมันหัก
มันจ้ะตาก็เลยเอาเอาเชือกเอาพอนี่มัดนะ
อ๋อ
ที่สมาคมมี walker มีรถเข็น wheelchair มีอะไรให้ยืมอยู่แต่ว่าของยายตา
ที่นี่นะครับ
อ๋ออยู่แถวนี้อ๋อคุณตาเดินไม่ได้มานานแล้วยัง
อาทิตย์ที่
ฮะ
อาทิตย์ที่
สามสิบปี
สามสิบปีแล้วที่เดินไม่ได้เลย อ่ะคุณตา ฝากเงินให้คุณตาใช้ นะฮะเอา
ได้ตังค์เอาไปทำไร
ไปซื้อกินครับ
ฮะ
ซื้ออาหารครับซื้อกับข้าวครับ
ซื้อกับข้าวครับ
ซื้ออาหารซื้อกับข้าว
ถ้าซื้อเลขนี่ซื้อเลขอะไร
เด็กเด็กตัวนี้แหละที่บอกกี้เนี่ย
เก้าเก้าแปด
เอาเอาอะไร
ที่ซื้อเดี๋ยวนี้
อ่านี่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 เอาเดี๋ยวใส่รถพ่วงไป มีข้าวสารมีอาหารแห้ง ไม่เหลือคนแรก เหลือนิพาพร
อ่าโห
เหลือบุญลือ
โอ้ยังแข็งแรงอยู่เลยเนาะ
กิมลังอยู่ไหนกิมลัง
ตาอายุเท่าไหร่คะ
เจ็ดสิบสามครับ
เจ็ดสิบสามครับโอ้
ไหน เอากิมลังยังไม่ได้เซ็นชื่อเอกสารอยู่ไหนฮะ
มาเลยวันนี้มารับเองเลยนะคะนี่ อ๋อใช้ทั้งมือทั้งขา ยายยายอยู่คนเดียวเหรอคะ
เป็นกำลังใจ อืม
อยู่คนเดียวเนี่ย
อยู่ อยู่กับแฟนไม่ค่อยแข็งแรงเนาะ
แข็งแรงไปล้างแผลทุกวันหนูคนพาไปล้างแผลทุกวัน
นะ ไอ้
มีมีโรคมองไม่เห็น
ค่ะต้อหิน
เป็นต้อหินใช่ไหม
ต้อหินค่ะ
โจ้ก็เป็นเหมือนกันนะต้อหินเนี่ยให้พรโจ้หน่อย จะได้ตาดีๆแล้วก็ไปช่วยคนได้เยอะผมเป็นต้อหินต้องหยอดหยอดตาทุกวันนะผมน่ะเป็นต้อหินเหมือนกัน อืม
ไม่ไปหาหมอ
อ่ะยายฝากเงินให้ยายใช้ข้าวสารทุกสิ่งทุกอย่างที่เอกยายน่าจะก็เดี๋ยวมีน้ำซิปแพ็ค
อืม นี่มีไข่มานะ ไข่สามแพ็คเด้อ
อ่าหนูรับผิดชอบไปส่งนะลูก อีกไกลไหมบ้านยายไกลไหม
ไม่
อยู่ติดกันกับตาเลิศเมื่อกี้ค่ะ
อ๋อโอเคครับเป็นยังไงยาย
จ้า
ดีใจไหม
ดีใจค่ะ
เคยมีคนมาช่วยไหม
ไม่ ไม่มี
มีบ้าง
ก็มีบ้างอยู่เนาะ
ค่ะ
ไม่ตอนทุกวันยังชีพได้เบี้ยคนพิการเบี้ยผู้สูงอายุเนาะ
<laughs>
จ้ะ
แล้วมีรายได้อย่างอื่นอีกไหม
ไม่มีอ่ะ
แล้วลูกเต้ากี่คน
ไม่มีลูก
ไม่มีลูกเลย อ๋อ ไป
ขอบคุณค่ะอาจารย์
ไปยาย
โอ้ย
เอา ไปบ๊ายบาย
ของมันเต็มคันรถ
ไป เต็มคันรถ
ไปแล้ว
เลย
ได้ค่ะหนักมาก
หนักนะ
เอาไข่ออกก่อนแม่ก็ปักที่นั่งนี่นี่ นั่งนู่น เออนั่งนี่อันหนูนั่งนี่
เนี่ยค่ะไปไหนมาไหนก็ไปกับตากับยาย
อืมเนี่ยไป
เพราะว่าพ่อแม่รับจ้าง
สองคน
พ่อแม่รับจ้าง
ฉันก็ยกไม่ไหว
จ้ะ
ฉันก็ดูคนเดียวก็ดูยกเขาไม่ไหวปวดขา
นี่นี่นี่พี่การ พี่การสามคนบ้านเนี่ย
อืม อื
เอาหลานไม่ไหวหรอก
ม
มีมี
พิการสามคนแล้วรถนี่ยกยังไง
เอาไปยังไงล่ะคะตาเนี่ย
เอาครับ
ตา
ไอพี่ชายก็พิการติดเตียงอยู่บ้านเนาะ
ใช่
อืมครับ
คนเดียว
เนี่ยเคสนี่แหละที่ว่า
ก็เลี้ยงแต่คนพิการแล้วก็อะไร
อ่ะช่วยยกตาไว้ตรงไหนครับ
ยางไข่ออกก่อนไหม
รถกับคันใหญ่ใหญ่เนาะ
ใช่
อ่ะเอามือเอามือน้องออกลูก
<laughs> จะเอาไว้ตรงไหนดี
มือออก
รถขนรถ
ความลำบากนะคะเนาะ
อ่าล็อกครับตา
อ๋อนี่ล็อก
อันนี้ล็อกครับใช้เชือก
นี่ระบบล็อก
อันนี้ใช่
<laughs> ระบบล็อก
จ้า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 
เอาขนมจีนไปทาน
ระบบล็อก ตาเซ็นทรัลล็อกอย่างดีแกรก
อืมล็อก
<laughs>
เอาผมผมล็อกเป็นไหมเนี่ย
แน่นเหมือนตาไหม
นี่โจ้ก็ล็อกเป็นต้องล็อกอย่างนี้ใช่ไหมตา ใช่ไหมอาลาตามาล็อกเองมาจะได้มั่นใจเนาะ
ตากับยายอันนี้เด้อ
จ้า
อืมขนมจีน
ค่ะขนมจีนเนาะไม่ได้กินก็รีบกลับแล้วก็ต้องกลับบ้านเนาะ
โอ้ยังมีขนมจีนอยู่
เราต้องดู
น้องเกดขอบคุณค่ะ
ชื่อน้องอะไรนะคะ
อ่าค่ะ แล้วยายขึ้นยังไง
เดี๋ยวตามมาถือก่อนเดี๋ยวจะให้ถือ
ค่ะอุ้ย ยิ้มหวานแล้วเจอกันเนาะ
โอเคค่ะ ไป ขับรถดีๆแล้วตามีรถมา โอ้ คนสามคน วีลแชร์หนึ่งคัน ไปแล้วอยู่ห่างจากนี้ประมาณสิบกิโลนะคะ
แม่น่ะ น้องอีกคนหนึ่งเข้าโรงพยาบาล
อ๋อ
จะมาอย่าง
เดี๋ยวยกไปให้ยกไปให้โอ้โหโอ้โหเขามีล้อมาเลย
พี่ดาครับ เอาของไปให้เลย ยกมาเลยอาจจะได้เห็น นี่เอาไปทอดไข่กินเด้อ
นี่ตาไข่ด้วย
ไข่ด้วยพี่ก้องช่วยกันอืม
โอ้น้ำมีสิบแพ็คเอาไปได้ไหม
แล้วมาไว้คือ
เอาไปได้อยู่เนาะ
อ่ะยะ
ดีใจไหมวันนี้น่ะ
อ่ะ
ดี
เป็นยังไง
เป็นยังไง
หนักน้ำอยู่
ดีใจครับครับ
ดีใจไหม
ดีใจครับ
วันนี้มาเป็นกำลังใจให้ตาเด้อ
ครับ
สู้ๆนะดูเข้ามากี่ปีแล้วเนี่ย
ครับ โอ้ตั้งแต่เกิดนะครับ
ตั้งแต่เกิด
อ่ะพี่เอกช่วยพี่เอกช่วย
ครับ
แต่เกิดอยู่กับตาเหรอ
ครับ
เอาหน่ะ
พ่อพ่อแม่ก็ไปทำงาน
อ่า ดังๆดัง
อ๋ออันนี้เขากี่ปีแล้วคะเนี่ย
ขับขาก็ดิ
ยี่สิบ
ไหน
อ๋อยี่สิบปีแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไหนตารถรถสามล้อตาอยู่ไหน
ค่ะค่ะ
อ่ะคุณตาครับเอ๊ะทำไมมีเลขห้าสิบแปดอยู่นี่ ตา ให้อีกหนึ่งพันนะ จากคุณวันเพ็ญแซ่ตั้งนะคุณวันเพ็ญแซ่ตั้งเนี่ยให้ทั้งหมดเจ็ดครอบครัวครอบครัวละหนึ่งพันเอาขอบคุณคุณวันเพ็ญแซ่แซ่ตั้งหน่อยเจ้าของตังนะคุณวันเพ็ญแซ่ตั้งขอบคุณมากครับ
เอายกไปเล
เอาช่วยยกเลย
ยช่วยตายกไปหน่อย
เอาทุกคนจิตอาสาช่วยกัน
ช่วยยกไปหน่อย
ได้เท่าไหร่แล้ว
สิบแพ็คค่ะสิบแพ็คค่ะ
สิบแพ็ค
ช่วยกันยกไปเลยค่ะ ไป
อ่าไปดูนะ มาครบแล้วยัง
อ่าช่วยกัน
ทุกคนอาสาสมัครช่วยกัน
นี่พกมีดพกอะไรด้วยนี่
เอาก็ทำไร่เลยเนาะ
ทำ
มาแต่
ทำไร่มัน
อะไร
มาแต่ไร่นาครับ
โอ้มาแต่ไร
เอาไข่เอาไข่มาให้ตาไว้งั้นแตกนะตาเอาไว้ตรงนี้
เนาะ
ตานี้ไปได้เนาะ
ครับ
อ่า
คนนั่งนี้เนาะ
เอามาคนนั่งนี่
ใครไหลไปแล้วตาเอารถ
โล
ไปเขื่อนลำแช่นี่นะ
อ๋อ
ใจให้ชื่อคุณอะไรนะเอาเป็นลูกคน
มีลูกคนเดียว
อ๋อนี่ลูกคน
เดียวลูกสาว
ค่ะ
เดียว
แบกทุกอย่างคนเดียว
อะไรนะ
แบกทุกอย่างคนเดียว
ลูกสาว
<laughs> เลี้ยงลูกคนเดียวด้วยลูกสี่คน
ไม่เป็นไรถือว่า
ลูกพี่สี่คน
เรามีบุญนะเราได้ดูแล
ลูกชายจบปริญญาแล้ว
อ่า
ดีดีสู้สู้อ่ะสู้สู้
จ้ะ
สู้สู้เออ อ่ะคุณอะไรเนี่ยเป็นลูกชายเนาะพ่อเป็นไงพี่
แม่
อ๋อแม่เหรอแม่ติดเตียง
อ่า เป็นอัลไซเมอร์
อ๋ออัลไซเมอร์ด้วยติดเตียงด้วย
ติดเตียง ครับอายุแปดสิบสองนะครับ
อืมแปดสิบสองแล้ว
เป็นมานานแล้วยังพี่
อ่าติดเตียงเนี่ยเข้าปีที่สองแล้วครับ
อ๋อ
แต่เรื่องอัลไซเมอร์นี่ประมาณ ถ้ารวมกับติดเตียงก็ประมาณเกือบห้าปีแล้ว
อืม
ตั้งแต่ที่ว่าน้องเขาที่ว่าเดิน ตอนนี้เดินไม่ได้จน มันเป็นอีกเลเวลหนึ่งแล้ว
อ๋ออ่ะเป็นกำลังใจให้นะพี่มอบรัดเรียบร้อยแล้วนะ ใช่ไหมที่ได้รัดเนาะ อ่ะละ ข้าวของเอาไปน้องเนยได้กินได้ อ๋อมันล็อกไม่ได้ ไม่หวังอะไรนะฮะอยากจะให้ เติมเต็มอะฮะ อย่างน้อยก็สร้างรอยยิ้มอย่างน้อยก็ช่วยพี่ได้ไม่มากก็น้อยนะครับเป็นกำลังใจครับพี่ครับเพราะว่า
ให้กำลังใจ
เป็น
กำลังใจสำคัญที่สุดครับพี่ครับขอบคุณครับ
เดียวกัน ใช่ใช่ครับใช่ครับครับ
อ่ะอ่ะขอบคุณมากพี่
มีลูกชายคอยดูแลโอ้
อ่ะขอบคุณครับ
ตาก้อนนี้แล้วก็อ่าค่ะ
เดี๋ยวถ่ายให้หน่อย
แถวนี้ทำไมมีแต่รถพ่วงเนาะ
มันมันขึ้นไอ้นี่พี่ทางมันไม่ดี
มันได้ประโยชน์หลายอย่าง
อ่ะต่อไป อาศักดิ์ชัยเนาะ
คือแกเยื่อสมองอักเสบแต่เกิด
เยื่อสมองอักเสบตั้งแต่เกิดแล้วเป็นยังไงสภาพ
ใช่ ใช่ ก็ก็นอนเฉยๆค่ะก็
พิการติดเตียงเลย เป็นแม่เหรอฮะ
เลี้ยงเดี่ยวค่ะ
เลี้ยงเดี่ยวด้วย
ค่ะ
อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ห้าสิบแปดค่ะ
แล้วคุณลูกล่ะ
คุณลูกสามสิบแปดค่ะ
ลำบากไหม
ก็หาเดียว
อืม
อืม
ลำบากเนาะ สู้ๆนะพี่
ไม่เป็นไรค่ะ
โจมาเป็นกำลังใจให้นะพี่เนาะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะขอบคุณคุณวันเพ็ญแซ่ตั้งหน่อยเจ้าของเงินแล้วขอบคุณคุณน้ำสุภพงษ์แล้วก็สายบุญ
ขอบคุณค่ะ
SURINTV หน่อย
ขอบคุณค่ะ
นะ
อืม
วันนี้บุญสำเร็จเนาะได้ช่วยเหลือไม่มากก็น้อยนะฮะ
ค่ะพี่เอารถอะไรมา
เอารถอะไรมา
เอารถมอไซค์มา
อ๋อเอามอไซค์มาขนไปหมดไหม
มอไซค์มา
มันมีมอไซค์
อ่าเอาทางนู้น
อยู่
ไม่มีค่ามอไซค์เฉยๆเอาเอาไว้นี่ก่อนก็ได้ค่ะ ค่ะไว้นี่ก่อนแล้ว
เดี๋ยวน้ำค่อยมาขนชัยนะคะ
ไม่
เอาไข่มาวางเลยนี่จะได้หยิบไปเนาะ
ติดเตียงค่ะ
เอาน้องติดเตียงใช่ไหม
เจ้าเจ้าหาตรงนี้
อยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหน
นนไทยค่ะ
อยู่นนทไทย
โอ้นานหูไกลนะ โอ้มาจากนนทไทย
โอ้วันนี้ได้ทำบุญถึงนนทไทยเลย
ฝากบุญด้วยฝากบุญด้วยฝากเอาไปให้
จ้ะขอบคุณแทนน้อง
โอ้
เขาเนาะ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณสะพาน
ข้าว
ค่ะ
บุญด้วยนะ
ของเครื่องใช้ขอบคุณสะพานบุญขอบคุณท่านผู้ช่วยเนาะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณทุกทุกท่านเลยค่ะขอบคุณแทนน้องเขา
ครับ อืม
อืมไป
จริงๆแล้วเราก็อยู่ไกลนะอยู่คนละโซนแต่เพื่อนบอกว่ามาให้หน่อยได้ได้วันนี้ว่างพอดีไม่มีงาน
อืม อ่าเป็นบุญต่อบุญนะฮะไปให้คุณศักดิ์ชัยเนาะ
จ้า
ไป
วสันต์
เอาอืมเอาเป็นกำลังใจให้สู้ๆนะฮะเอา อันเนี้ยปันสุขมาให้ก็น่าจะได้ใช้ไม่มากก็น้อยแล้วก็ มีเงินยังชีพ เนาะไว้ใช้ในยาม นี่แหละบ้านนี้แหละไหนละบ้านไหน
ซ้ายมือ
ลายมือค่ะ
ต้น ทำไม
เรียกกันได้เลย กำลังจัดของนะคะ
ของลุงหนิงก็ได้ต่อช่วย
นี่นะคะก็จะมี น้ำมันพืชข้าวสารน้ำตาลไข่ครัวละสามแผง
ไข่สามแผง
น้ำอีก
น้ำอีกครอบครัวละสิบแพ็ค
สิบแพ็คเนาะ
ทั้งหมดหนึ่งร้อยแพ็ค
มองไม่เห็นค่ะ
โอ
ตามองไม่เห็นใช่ไหม
้
พิการทางสายตานะ
<laughs>
สวัสดีค่ะ
คุณยายเนาะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อืม
คนนี้นะคะ
คนนี้เป็นอะไรคะอันนี้ผู้หญิงหรือผู้ชาย
สวัสดี
ผู้หญิงจ้ะ
ผู้
ผู้หญิง
พิการ
หญิง
จ้าอุ้ยอาย
ตั้งแต่กำเนิด
อ๋อเป็นแบบนี้ตั้งแต่เกิดเลย
อาย <laughs> จ้า โอ้ยวันนี้หนุ่งหนิงสวยมาก
เออวันนี้หนุ่งหนิงแต่งตัวสวยนะหนุ่งหนิงนะ
วันนี้หนุ่งหนิงสวยมาก
เออ เดี๋ยววันนี้จะได้ประกอบเตียงให้ อาบุญลือฮะบุญลือไม่ได้มาหาเสียงเด้อผมผมแนะนำตัวเองเนาะผมชื่อโจ้ธนินทัศน์ภูแก้ว
เออ
นะผมชื่อโจ้ธนินทัศน์ภูแก้ว
โจ้ โจ้
อาชีพหลักเป็นสื่อมวลชนนะเป็นนักข่าวทำทีวีหลายช่องมาก
จ้ะ
นะเติบโตสาธุนะครับบุญวันนี้สำเร็จได้ด้วยบุญนะอนุโมทนาสาธุให้กับคุณน้ำ สุภพงษ์เรื่องลือสุภกิจนะอันนี้ ซื้อข้าวสารซื้อน้ำหนึ่งหมื่นบาทไปซื้อเป็นสิบกอง นะฮะแล้วก็สายบุญ SURINTV คนนู้นคนนี้ช่วยมาคนเล็กคนละน้อย กลายเป็นน้ำ ครอบครัวละสิบแพ็คนะฮะแล้วก็เตียงตอนนี้เตียงกำลังมาเตียงมูลค่า เจ็ดพัน เกือบ แปดพัน หนุ่งหนิงอยากได้อยากเปลี่ยนเตียงใหม่ดูดูเตียงหนิงหนิงหนิงแล้วนะที่อยากได้ คุณน้ำสุภพงษ์เรื่องลือสุภกิจเนี่ยบริจาคหมื่นหนึ่งแล้ว บริจาคมาซื้อรถวินแชร์อีก เจ็ดพันห้า เท่ากับคุณน้ำคนเดียวเนี่ยทำบุญมา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะฮะอ่ะแล้วทีนี้ เงินให้มา เจ็ดพันห้า ก็ได้เจ็ดครอบครัวแล้วอีกห้าร้อยมาประเดิมช่วยซื้อน้ำ นะแล้วก็นี่ฮะ กำลังแรงสำคัญ กำลังแรงเชียร์เลยสายบุญ SURINTV จากทั้งในแล้วก็ต่างประเทศทั่วโลกเนี่ยร่วมด้วยช่วยกัน วันนี้ช่วยเหลือด้วยการมอบเครื่องอุปโภคบริโภคมูลค่า หนึ่งพัน บาทแล้วก็มอบ เงินให้กับผู้พิการที่ฐานะลำบากยากไร้ยากจนอีกครอบครัวละ หนึ่งพัน นะเท่ากับว่าวันนี้ได้ครอบครัวละ สองพัน เป็นของ หนึ่งพัน เป็นเงินสด หนึ่งพัน อยากได้อะไรไปซื้อเอา นะอยากก็ไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟได้อีกนะฮะอ่ะเป็นบุญต่อบุญเด้อบุญสำเร็จแล้วนะขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีขอให้ทุกคนทุกท่านมีความสุขหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัย
อำเภอครบุรี บ้านจระเข้หินตำบลจระเข้หิน อำเภอครบุรีนะคะ
จี้เคยมาอยู่ตรงนี้เนาะ เขื่อนลำแซะยี่สิบแปดกิโล
ลำแชะ อ่านว่าเขื่อนลำแชะ
สองแปดนะฮะสองแปด